ช่วงธันยเดช Kick Down กับปั๊มธันยเดช
ตั้งใจออกแต่เช้าครับ แต่ต้องปวดร้าวเพราะรถติดนะครับ โอ้โห ช่วงนี้รถติดนะครับธันยเดช Kick Down ครับ สัปดาห์นี้ผมมาอยู่ในรถ Ford ครับ นี่คือ Ford Everest Titanium Plus นี่คือรุ่นท็อปนะครับ เกียร์เนี่ย สิบ สปีด เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซล ไบเทอร์โบ คันนี้ครับ
ต้องบอกเลยละครับว่านี่คือรถกลุ่ม PPV ที่ทำยอดขายอันดับต้นๆในตลาดของเมืองไทยสำหรับ Ford Everest ที่แม้ว่าแพลตฟอร์มจะเป็น PPV นะครับ ซึ่งเป็นรถที่มีพื้นฐานจากรถกระบะ แต่ feeling เมื่อขึ้นไปนั่งและได้ขับแล้วนะครับ ก็เทียบชั้นกับรถ เอส ยู วี ได้เลย มาพร้อมกับขุมพลังดีเซล สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบคู่ครับ ให้พลัง สองร้อยสิบ แรงม้า ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ e-shifter สิบ สปีดเลยทีเดียวละครับ
ส่วนสมรรถนะนะครับโดยเฉพาะการ kick down นะครับจังหวะที่ kick down ผมไปลองมาแล้วนะครับบนเส้นมอเตอร์เวย์นะครับจังหวะ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปล่อยคันเร่งแล้วกดคันเร่งมิดลงไปเนี่ยจาก แปดสิบ ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับใช้เวลาราวๆ เจ็ด วินาทีกับเครื่องยนต์ไบเทอร์โบเทอร์โบ สอง ตัวพละกำลัง สองร้อยสิบ แรงม้า ส่วนราคานะครับรุ่นนี้ครับ Ford Everest Titanium Plus คือรุ่นท็อปนะครับ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ใครสนใจก็ติดต่อได้ไปที่ตัวแทนของ Ford ทั่วประเทศกับช่วงธันยเดช Kick Down ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ